สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ เจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนจะมาแนะนำเจ้าตัวเจลครีมล็อกผิวนะทุกคนของศรีจันทร์นะคะ ศรีจันทร์เขาออกลายสกินแคร์มาใหม่นะคะทุกคน แล้วก็เจลครีมล็อกผิวตัวนี้เนี่ยแอนไปเจอในเซเว่นนะ มาในขนาด หกมิลลิลิตร นะคะ ทุกคนก็เพิ่มพลังชุ่มชื่น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะใดๆก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอนจะมาใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เนื้อครีมเขาจะเข้มข้นมากทุกคน แล้วก็เขาไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าเขาไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ mineral oil นะ แล้วก็สารแต่งสีน้ำหอมนะ คือเขาเป็นเจลที่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ทุกคน ใครชอบน้ำหอมนะคะ ก็ เสียใจด้วยนะจ๊ะ น้องไม่มีน้ำหอมนะทุกคน แล้วก็แอนไม่แพ้ด้วยนะ แอนใช้มาเป็นซองที่สองแล้วนะคะ ทุกคนนี่ท่ารอ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกนะ เวลาแอนใช้เจลแต้มสิวนะคะ ผิวแอนมันก็จะลอกนะคะ ทุกคนอย่างเจลแต้มสิวตัวนี้นะ ภูมิปรึกษาเนี่ยที่แอนบอกไปนะคะ แอนมีคลิปที่แอนทำรีวิวเจลแต้มสิวไปให้นะคะ นี่ภูมิปรึกษาตัวนี้เนี่ยแอนใช้ไประยะเวลาแบบสักอาทิตย์หนึ่งอะหน้าแอนจะลอกนะคะ เดี๋ยวแอนจะ insert วิดีโอให้นะคะ เนี่ยผิวมันลอกจาก เจลแต้มสิวนะนี่ จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้แอนจะมาลงเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ชืดนี่เนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ นี่ จะบอกว่ามัน Amazing มากทุกคน ผิวแอนมันลอกใช่ปะแล้วทีนี้เนี่ยแอนแอนใช้เจ้าเจลล็อกผิวนี่แหละ หลังลงสกินแคร์นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบ sleeping mask sleeping หรือเราจะใช้เป็นแบบ sleeping mask ก็ได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเนื้อครีมเจ้มจนมาก น้องไม่ไหลเลยนะคะ เห็นไหม ว้าว น้องไม่ไหลเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะ ผิวแอนชอบลอกนะ ทุกคนระหว่างแบบว่าเวลาที่แอนใช้เจลแต้มสิวนะคะ ผิวแอนมันจะชอบลอกนะ แล้วน้องคนนี้คือ Amazing มากทุกคน แอนทาน้องทิ้งไว้นะ ยันเช้านะ เป็นใช้เป็น sleeping mask กับทุกคน ตื่นมาเว้ย หน้าไม่ลอกทุกคน ปกติอะวันไหนที่แอนไม่ได้แต่งหน้านะ แอนจะใช้แป้งฝุ่นนะทุกคน แป้งฝุ่นที่เป็นแป้งเด็กอะเออ แป้ง Light Care ก็จะทาไปปกตินั่นแหละ มันจะเห็นผิวที่แบบมันลอกอะค่ะ จากการใช้เจลแต้มสิวนะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีทุกคนผิวชุ่มชื่นมาก ผิวคือแบบผิวคือดีมาก จากที่หน้าลอกอยู่นะคะ ตื่นเช้ามาคือหน้าแบบหน้าอิ่มฟูมากเวอร์ จริงๆ อันนี้ confirm เลยนะคะ ใครผิวหน้าลอกมากๆ โบกไปทุกคน คืนเดียวเห็นผล ชอบมากๆเลย นี่โบกไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ดูหน้าผากดิ ดูหน้าผากน้องคือแบบ แมนจูมาก แล้วก็พอทาลงไปอ่ะทุกคนเกลี่ยๆนะเขาจะ ซึมลงไปเลยนะ ซึมง่ายมากทุกคน อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะทุกคน ส่วนกลางวันเนี่ยเราก็อาจจะลงน้อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง แต่งหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ เพราะเดี๋ยวน้องจะชุ่มมากเกินไปนะคะ ทุกคนสำหรับกลางคืนนะใครอยากลงเป็น sleeping mask ก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะลงหลังสกินแคร์ก็ย่อมได้นะคะ ทุกคนนี่เป็นไงคะ ชุ่มชื่นมาก ชอบมาก คอด้วย นี่ค่ะทุกคนเป็นไงคะ ผิวดูฉ่ำมาก ผิวดู glow มากนะคะ ทุกคนอย่าไปสนใจสิวนะ เออ สิวพงสิวผดอะไรใดๆก็ขึ้นตามประสานะคะ ทุกคนนี่ ผิวเงามาก ผิวฉ่ำ glow มากทุกคนดูดี เอ้ย ชอบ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  อย่าลืมตามไปตามนะทุกคนเขามีวางขายที่เซเว่นแล้วนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคืนนี้ก็ ต้องไปนอนแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมตามไปตามนะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ เอ่อ ก่อนก่อนนอนแล้วก็ต้องทา ลิป ปากนุ่มชุ่มชื่นมากนะคะ ปากเบิร์นมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะ อุ้ยน่าโกมากทุกคน อุ้ยขอไปนอนหลับฝันดีก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ